สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จากที่ได้ได้เคยให้องค์ความรู้คลิปยาวๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในการไปสอนไปอบรมไป training ในเชิงของการปฏิบัติจริงๆครับ องค์กรเนี่ยก็ควรจะต้องมีเครื่องมืออย่างเช่นพวก template อะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็ อยู่ในลิงก์นะครับ จะให้ตัว template เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำ Enterprise Risk Management Register นะครับ ก็คือว่าเราจะทำการ กรอกข้อมูลความเสี่ยงอย่างไร อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการทำการบริหารความเสี่ยงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการพยายามขับเคลื่อนระบบบริหารความเสี่ยงด้วย Data ต้องเป็นลักษณะของ Data driven นะครับ แต่ว่า Data เหล่านั้นเนี่ยจะเป็น Data ที่คู่ควรและมีประโยชน์ก็คือว่าเมื่อมันออกมาจากคนที่มีความเกี่ยวข้องหรือ Expert ในด้านนั้นจริงๆ เราก็นำข้อมูลตรงนี้มากรอกนะครับ วันนี้จะมาแชร์ตัว Risk Register นะครับของความเสี่ยงองค์กรนะครับของที่หนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของอุตสาหกรรมโรงพยาบาลอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยเรากำลังขับเคลื่อนไปสู่ Digitalization เนาะ Digital Transformation โรงพยาบาลเองเนี่ยก็กำลังจะขับเคลื่อนตรงนั้น และอย่างที่บอกครับ ข้อมูลของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมแรก ๆเลยของของของทั่วโลกเนาะที่เป็นที่ต้องการของโจรกรรมทางข้อมูลมากๆ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้าง sensitive เมื่อสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทที่เอาข้อมูลเหล่านี้ไปเนี่ยมันได้ประโยชน์เพราะว่ามันลึกลงไปจนถึงระดับเซลล์กรุ๊ปเลือด น้ำหนักส่วนสูงมันเป็นประโยชน์ครับ เลยถูกเจาะข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายนะครับ คราวนี้เนี่ย จะขออนุญาตแชร์นะครับตัว template ที่ได้เคยทำเอาไว้ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับกับองค์กรที่เริ่มต้นในการทำบริหารความเสี่ยงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงของโรงพยาบาล ตอนนี้ที่มีความกังวลมากๆ ในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่ digital transform เนาะสิ่งที่หลังบ้านเนี่ยจะต้องมีความกังวลเนี่ยก็คือเรื่องของความเสี่ยงด้านการถูกโจรกรรมทางไซเบอร์หรือว่า cyber attack นะครับ template ตรงนี้เนี่ยก็จะกรอกข้อมูลนะครับ โดยการที่มองว่า Department ตอนนี้โอเค ไอ ที เนี่ยเป็น owner นะครับเดทเราก็อาจจะกรอกข้อมูลของวันนี้ลงไปก็ได้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนาก็คือในขณะที่อัดเป็นคลิปนะครับนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเราก็ให้ข้อมูลลงไปในข้อมูลตรงนี้ก็มีการกรอกนะครับ last update ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ข้อมูลความเสี่ยงมันจะไม่ static เนาะมันจะค่อนข้าง dynamic ถ้ามันมีการที่จะขับเคลื่อนไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรอบเนี่ยในรอบต่อมาเนี่ยก็มาอัปเดตกันอีกทีว่าเรามีการอัปเดตกันเมื่อไหร่นะครับ หลังจากที่มีการพูดคุยครับ เราก็กรอก ไอ ดี นะว่าโอเค ความเสี่ยงตัวที่ หนึ่ง ของในด้าน ไอ ที ตอนนี้ที่วันนี้จะทำให้ดูเป็นหนึ่งตัวอย่าง ก็คือชื่อความเสี่ยงว่า Cyber Attack นะครับขออนุญาตพิมพ์เลย นะฮะบางอันอาจจะเขียนเป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะครับ ก็เพื่อที่จะกำกับเอาไว้ครับ คราวนี้ Risk Owner คือคนที่มีอำนาจสูงสุดสำหรับความเสี่ยงข้อนั้นๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า Cyber Attack เนี่ยในองค์กรส่วนใหญ่คนที่ดูก็คือจะเป็น Chief Technology Officer หรือว่า ซี ที โอ นะครับที่จะเป็นคนที่คอยดูข้อมูลตรงนี้นะครับ ประเภทของความเสี่ยงครับ บางที่ก็มองว่าเป็นความเสี่ยงด้าน ไอ ที แต่ถ้าเรามองกว้างๆครับ เรื่องของ Cyber Attack เนี่ยมันเป็นเรื่องของค่อนข้างจะหลังบ้านเหมือนกัน เราก็จะมองใช้ความเสี่ยงแล้วแต่เลยนะครับ drop down list เนี่ยบางที่ก็จะมีคือคืออันนี้ผมได้ใส่ drop down list เอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของเอ่อบางคนก็อาจจะมองว่าเป็น technology risk นะครับ บางคนก็จะเขียนแบบนั้น แต่ว่าถ้าเรามองกว้างๆ ก็อาจจะสามารถใส่ว่าโอเค เอาเป็น operational risk ไปก่อนก็ได้นะครับก็อ่าคราวนี้ก็ต้องมีการวิเคราะห์ครับ อย่างที่บอกการวิเคราะห์สาเหตุของความเสี่ยงได้ดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราหากระบวนการและวิธีในการบริหารจัดการได้ดีมากเท่านั้น การหา root cause ของความเสี่ยงเนี่ยทำได้ ดีมากๆเลยลึกมากๆก็จะยิ่งดีนะครับ คราวนี้เนี่ยสำหรับในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเราก็มีการวิเคราะห์สาเหตุของความเสี่ยงเอาไว้นะครับ สมมติองค์กรบอกว่าเฮ้ยมันมีความเปราะบางของระบบนะครับ vulnerability of system นะครับ vulnerable system นะครับเราอาจจะเขียนเอาไว้นะครับ หรือสองก็คือเอ่อ ระบบของเราเองเนี่ยเราค่อนข้างที่จะอ่อนไหว ในตัวของ ระบบเรา เช่น พนักงานอาจจะไม่ได้มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ password username อะไรต่างๆ ก็ใช้อันเดิมๆ หรืออาจจะเป็นปัจจัยภายนอกก็คือว่าเป็นที่โปรดบานนะครับ waiver from cybercrime อ่าเราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็มีสาเหตุจากภายนอกด้วยเนาะ ถ้าเราวิเคราะห์สายความเสี่ยงแล้วเนี่ยเจอสาเหตุจากภายนอกค่อนข้างเยอะ สิ่งที่จะบอกคือความเสี่ยงนี้มีโอกาสสูงมากที่เราจะใช้กลยุทธ์เพียงแค่ยอมรับ แต่ว่าลึกๆ Cyber Attack ไม่ได้เป็นสาเหตุที่เกิดจากภายนอกซะอย่างเดียว บางทีมันเป็นความเปราะบางที่เกิดขึ้นภายในองค์กรด้วยนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์สาเหตุกันไปเรียบร้อยละสิ่งสำคัญนะครับนะสิ่งสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าก่อนที่เราจะมีการประเมินโอกาสเกิด หรือผลกระทบ นะครับฟังดีนะฮะเราต้องมีการประเมินก่อนว่าไอ้เรื่อง Cyber Attack เนี่ยมันมี current control point หรือว่ามีอะไรที่เป็นแผนการจัดการ การควบคุมเรื่องของการถูกถูก Cyber Attack อยู่แล้วเป็นทุนเดิม เราควร list ตรงนี้มาก่อน นะครับ ปรากฏว่าได้สอบถามองค์กรครับ องค์กรบอกว่ามีแนวทางในการทำเรื่องตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย เช่นนะครับ มีการอัปเดต นะครับ username นะครับกับ password เป็น regular basis อยู่แล้วนะครับ regular basis ก็คือว่ามีการทำอยู่แล้วล่ะนะครับ regular basis นะครับ อ่า เราก็บอกว่าโอเค มีอันนี้คือทำอยู่แล้วเนาะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะทำ ขึ้นมาเพื่อที่จะปิดความเสี่ยงข้อนี้องค์กรบอกว่าเฮ้ยทำอยู่แล้วนะครับสองคือมีการอธิบายนะครับ learning and training and training นะครับ learning and training cyber attack นะครับ cyber attack นะฮะ cyber Cyber Crime Knowledge ให้กับพนักงานเป็นประจำในทุกๆกลุ่มงานอันนี้คือสิ่งที่เขาทำประจำสองเรื่องนะครับ อันที่สามครับ สิ่งที่เขาทำเพิ่มเติมมาอีกก็คืออัปเดตนะครับ โปรแกรม แอนตี้ไวรัส ที่เป็นปัจจุบัน อ่าอัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัสสิ่งที่สอบถาม ไอ ที ไอ ที บอกว่าทำสามเรื่องนี้ นะครับ ลักษณะของการทำตรงนี้ครับ เราเก็บข้อมูลตรงนี้เบื้องต้นก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะมีการประเมินโอกาสเกิดกับผลกระทบ หลาย ๆ คนหลาย ๆ หน่วยงานมักจะไม่เข้าใจครับว่าลักษณะของการประเมินผลกระทบ นะครับ ลักษณะ ในการประเมินผลกระทบเนี่ย นะครับ ลักษณะของการประเมินผลกระทบเนี่ยกับโอกาสเกิดเนี่ยเรามักจะประเมินผลกระทบ และโอกาสเกิดโดยที่เราไม่ได้คิดถึง control ปัจจุบันที่เรามี ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราเปลืองทรัพยากรนะครับ ใน template นี้ก็เลยออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้เราประเมินก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันและมีอะไร มากไปกว่านั้นครับ เราจะมาเลือก type control ด้วยนะครับ template นี้ก็มีการครอบคลุมนะครับว่าโอเค อัปเดตตรงนี้มันเป็น control ประเภทไหน ในลักษณะของ preventive control จะเป็น control ประเภทที่เราทำเพื่อลดโอกาสเกิด นะครับ แต่ว่า corrective control เนี่ยจะเป็นหลังจากที่มันมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดมาแล้ว เราจะพยายามไปลด impact และ detective ก็คือลักษณะการตรวจจับก็เป็นลักษณะ auditoring นะครับ auditor นะครับ ลักษณะตรงนี้มันเป็นการ control เฉพาะ prevent ทั้งนั้นเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่ออัปเดต username password การทำเรื่องของ training และก็การอัปเดตโปรแกรมเราทำเพื่อที่เราจะ prevent ทั้งหมด จากตรงนี้ครับ มีส่วนสำคัญตรงนี้แล้วล่ะ ถ้า control ที่เรามีในปัจจุบันเรา prevent มันจะทำให้ว่าความเสี่ยงที่เหลืออยู่ โอกาสเกิดน่าจะต่ำโอเคไหมฮะ เพราะว่าเรา prevent เราป้องกันไม่ให้มันเกิด ดังนั้นการมี type of control ตรงนี้เนี่ย มันทำให้เรามองแล้วล่ะว่า type control ตรงนี้ส่งผลให้ โอกาสเกิดที่เหลืออยู่มันน่าจะไม่สูงหรอกนะครับ อันนี้ก็คือผมมีการผูกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าโอกาสต่ำคือ low นะครับ very low low medium high โอเค องค์กรก็บอกว่าเราให้เป็น medium กันละกัน กลางกลางๆแต่ว่ามันคงไม่ได้ very high ว่าเรามี control ที่ลดโอกาสเกิดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เรายังไม่มี control คือยังไม่มี control ที่ลดผลกระทบเลย เราเลยประเมิน impact เป็น very high เห็นไหมฮะ สีเปลี่ยนทันที จากเดิมเนี่ย ถ้าสมมติว่า impact เนี่ยเป็นสี low มันก็จะเหลือเหลืองนะครับ template ชุดนี้เนี่ยผมผูกสูตรเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนสี Risk Map ตรงนี้ให้ได้เลยนะครับ ปรากฏว่าองค์กรประเมินแล้วว่า control ที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะลด likelihood ได้อย่างเดียว ลดโอกาสเกิดแต่ไม่สามารถที่จะลดผลกระทบ ก็กลายเป็นว่าผลกระทบสูง ดังนั้นครับ ความดีอยู่ตรงนี้ฮะ แผนการจัดการความเสี่ยงเพิ่มเติม จึงควรจะไปลดที่ Impact เพราะว่ามันมี internal control คอยลด โอกาสเกิดเรียบร้อยแล้ว เห็นภาพตรงนี้ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีการพูดคุยกับหน่วยงานเพิ่มเติมว่าสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นอัปเดตหรือ training ทำไปเลยครับทำไปก็ดี แต่ควรจะมี control ประเภทที่ลดผลกระทบเป็นหลักเพิ่มเติม ก็ต้องมีการพูดคุยว่า เราจะต้องมานั่งถามกันว่า เรามีแต่กรณีมองว่าอย่าให้มันเกิดนะ ลดโอกาสเกิด แต่เราไม่มีถามว่าถ้ามันเกิดเราจะทำอย่างไร โอเคไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้า Cyber Attack เกิด สิ่งที่องค์กรจะต้องทำเพิ่มคือนะครับ หนึ่งเลยก็คือต้องมีการทำไมฮะ วัดฮะหนึ่งก็คือต้องมีการทำอะไรครับ มีกลไกในการ กู้คืนระบบทำแผน นะฮะการกู้คืนระบบที่องค์กรมักจะถูกเรียกว่าเป็น disaster recovery plan และทำมามากกว่านั้นด้วยไม่ใช่เพียงแค่ระบบ ไอ ที ที่เป็น ดี อาร์ พี แต่อาจจะต้องมีตัว บี ซี เอ็ม เอส หรือ บี ซี พี Business Continuity Management Plan ด้วยอ่าแล้วก็เขียนไปเลยครับ Business นะฮะ Business เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ลดผลกระทบเนาะ นะครับ Continuity Plan อ่าสะเนี่ยครับสิ่งคือเนี้ยก็คือมันก็เหมือนกับว่าประกอบคู่กันเนาะเดิมเรามีแผนที่ลด likelihood แล้ว ตอนนี้เราต้องมามีแผนที่ลด impact ก็คือว่าถ้าเกิด cyber attack จะทำอย่างไรก็คือต้องมีการไปขับเคลื่อน disaster recovery plan ไปขับเคลื่อน business continuity plan ตรงนี้ขึ้นมานะครับโอเค หลังจากนั้นครับ เราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ย control owner ตรงนี้จะเป็นใครดี ก็จะต้องเป็นฝ่ายงานละนะครับ ถ้าเรามี Chief Technology Officer เป็นคนที่เป็น risk owner ใหญ่ พอเรามาถึง control owner มันจะเป็นระดับปฏิบัติการ เราก็จะบอกว่าเฮ้ยการทำ disaster recovery plan เนี่ยให้ infrastructure manager ละกันอ่าเราก็เขียนไปครับ infrastructure นะครับ manager เป็นคนดู ส่วน P B C M ให้ project manager หรือ พี เอ็ม เป็นคนดู นะครับ ส่วนสุดท้ายครับที่จะเอามาพูดกันในวันนี้ก็คือว่า เราต้องมีการกำหนดอีกเหมือนกันเนาะว่านะครับ ตัวที่เราจะชี้วัด เราจะชี้วัดการเกิด Cyber Attack ยังไงหมายความว่าตอนนี้ปัจจุบันเราประเมิน medium กับ very high ในลักษณะของ likelihood กับ impact เราต้องมาพิจารณาครับว่า โอกาสที่ความเสี่ยงเนี้ยมันจะลดลงมาเราวัดด้วยอะไร เราวัดด้วยอาจจะมีตัวชี้วัดประเภทที่ว่าการเกิด Cyber Attack เนี่ยเป็นครั้งต่อปี เช่นเราอาจจะบอกว่า Cyber Attack เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งครั้งต่อปี ที่เราอนุญาตว่าถ้ามันเกิดมากกว่านั้น เราจะปรับระดับความเสี่ยงสูงขึ้นมาอีก แต่การกำหนดระดับ Cyber Attack เนี่ยตัวชี้วัด Cyber Attack เป็นตัวชี้วัด มันจะเป็นตัวชี้วัดประเภท lagging indicator ก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะเตือนภัยเราล่วงหน้าได้ เพราะมันเกิดแล้วถูกไหมครับ โดยปกติเนี่ยปัจจุบันนี้การบริหารความเสี่ยงจะพยายามเสนอตัวชี้วัดประเภทที่เป็น leading indicator ด้วย เราจึงกลับมาดูว่านอกจากการที่เราวัดเรื่องของ Cyber Attack เราอาจจะมาวัดเรื่องของการ recover Time ของระบบที่ล่มแทน และเราก็มีการกำหนด target เอาไว้ชัดเจน แล้วก็กำหนด result นะครับ นี่ก็เป็นความครบถ้วนครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูอีกทีเนอะหลังจากที่เรามีการ control มีการ monitor และระยะเวลาผ่านไปเนี่ยระดับความเสี่ยงที่เหลืออยู่เป็นเท่าไหร่ ซึ่งในแบบฟอร์มนี้ครับ เราได้มีการผูกสูตรทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมก็แชร์ไว้ในลิงก์ YouTube นี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับองค์กรนะครับ เอาไว้ใช้เป็นเบื้องต้นได้ หรือใครมีอะไรสอบถามเข้ามาได้ในข้อความได้เลย วันนี้ก็สวัสดีครับ